โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
มาไหม
เออสไปมาไหมก็มีนะ
เฟมาไหม
ไม่เห็นมีใครเคยถามน้องเดวเลยอ่ะ
เกลมาทุกวันไง
เกลมาไหม
นั่นเดวไม่มาสักอาทิตย์หนึ่ง
ขายบัตรไอเออ normal ticket
โสดอยู่รู้ยัง
ไม่มีใครถามอยู่ดี เป็นโสดก็งี้แหละเนาะ คนโสดนะนะ
เกลมาไหมเกลมาไหม
ใส่ป้ายบนหัวหรือเปล่า มันเลยเป็นอาถรรพ์อ่ะ
โสดสิบ
เชอรี่รองเท้าบนนี่มันมีมันมีเป็ดปะ
ยังอ่ะเออ
โสดอยู่อย่างนั้น
ทานี่มันมี
ส่วนใหญ่คนเป็นบังเขาใส่กันเกล
เป็ดปะ
มีมีมันมีเป็ดกับสี
ฮะ
ฉันอยากใส่แกเรียกอะไรอ่ะ พาไปใส่ดิ
อะไรนะ พี่ฮันว่าอะไรนะ
โสดอยู่รู้ยังส่วนใหญ่คนเป็นบังเขาใส่กัน
ทุกคน
ใช่เหรอ นั่นน้องเดวขอเป็นบังแล้วกัน
เอาดี
น้องเดวก็เป็นบังอยู่แล้วนี่นะ
นี่เดินไปข้างหน้าน่ะแหละแก๊งข้างหน้าต้องมีสักคนหนึ่งที่ชอบเกลปะ
โอ้
รู้จักใครไหมชอบใครหรือเปล่าแก๊งนี้
ไปหนึ่งเจ็ดสอง
เขาไม่น่าชอบเด็กแบบนี้ปะนี่มีคนตอบทวิตด้วย
เด็กเป็ดไง
ใครอ่ะ ใครตอบทวิตหัวใจอ่ะ ใครอ่ะ D A D D A M เนี่ยใครอ่ะสัตว์ใครเนี่ย สวัสดีค่ะ มีคนโสดไหมคะ
เกลลองทักคนนี้ดูนี่ลูก
โสดไหมคะ
ครับโสดครับ
โสดหรือเปล่า มีคนคุยไหม
ได้นะครับ
มีใครคุยอยู่หรือเปล่า
ไม่มีครับ ไม่คุยกับใคร
อ้าวทำไมล่ะคะ เป็น introvert เหรอคะ
ใช่ เป็น introvert ครับ
ชอบผู้หญิงไหมคะ
ชอบครับ
ชอบแบบไหนคะ
อืม ไม่รู้เหมือนกันครับ ได้ทุกแบบเลย ไม่มีสเปคตายตัวครับ
ไม่มีสเปคเหรอ
ไม่มีสเปคตายตัวครับ
ชอบแบบตัวเล็ก สูงอะไรอย่างนี้ไม่มี
ใช่ครับ ไม่มีสเปคตายตัว
ไม่มีสเปคตายตัว
เราก็ได้
เด็กชอบไหมคะ ชอบเด็กไหม
อ่าไม่ติดเลยครับ
แบบหนูนี่ได้ไหมคะ
ก็ก็ได้อยู่นะครับ
อุ้ยไฟเขียวเกล
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อนนท์ครับ
นง
ใช่ หนูชื่ออะไรครับ
ชื่อนง หนูชื่อมิเดลค่ะ หนูชื่อมิเดลมัว
มิเกล
ใช่ค่ะ พี่กระเป๋าอะไรคะ
เราตีสาม
กระเป๋าหนึ่งสี่เจ็ดสี่ครับ
ว่าอย่างนั้นนะ
หนูกระเป๋าอะไรครับ
แต่ไม่รู้ว่าข่าวลือหรือเปล่า
ก็มันมัน
หนูกระเป๋าสองห้าหกหนึ่งค่ะ
สี่ครึ่ง
สักสองไฟไหมถ้าเขาไม่เอาคูดาว
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีตีนี่นะอุ้ยอยากหากำลังใจจินไปหากำลังใจกันเถอะ
จริงกำลังใจก็ไม่มีค่ะเดี๋ยวจะตีแล้วเนี่ย
ตีแล้วเหรอครับ
ไอบีทูบอกว่าคิดถึง
ไหนมันอยู่ไหนอะ
สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะ
ต้น
กำลังใจคนแรก หนูไม่เคยได้กำลังใจแบบนี้เลย
ก็มาบอกคิดถึงพี่
ไม่หรอ
ขอบคุณนะคะ
โอโซนอยู่ไหนอะ
ครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
อุ้ยแต่ตีตั้งห้าไฟนะได้แค่ครั้งเดียวเองเหรอเกล
อะไรนะ
ตีตั้งห้าไฟได้กำลังใจแค่ครั้งเดียวเอง
ตีตั้งห้าไฟได้กำลังใจแค่ครั้งเดียวเอง
ไม่ก็ต้อง นี้ก็ต้องแบบไฟหนึ่งก็มาขอกำลังใจทีหนึ่งครับ
โอ้แล้วจะเจอยังไงคะเนี่ย
เบอร์เบอร์
เนี่ยครับ
เบอร์ดินนายนายขอเบอร์หน่อย
พี่จะยืนตรงนี้เหรอ พี่ไม่ไปไหนเหรอ
ใช่ครับ
ผู้ชายขอเบอร์
ถ้าหนูมาก็จะเจอใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
น่า
อาจจะต้อง
ยังไงอ่ะ
อะไรนะครับ
แล้วหนูจะเจอพี่ยังไงคะ
นี่ครับหลักๆก็อยู่ที่แลนด์นี้ไงครับ
แล้วถ้ามาแล้วไม่เจอล่ะ
มาแล้วไม่เจอเหรอ
อืม
นี่ไอ้ด้าเงียบๆดีเขาไม่เห็น
เอาเบอร์ไว้ก็ได้ครับ
เบอร์อะไรคะ
สี่เก้าแปดศูนย์ศูนย์เจ็ดสองครับ
ยาวจังเลยอ่ะ เอาเบอร์หนูไปดีกว่า หนึ่งแปดเก้าห้าเก้าหนึ่งแปดเก้าห้าเก้า
ใช่ไหมครับ
โอเคค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวหนูไปงานแก๊งก่อนนะคะ
ครับสู้ๆนะครับ
เอาอีกแล้วนนท์
ฮะ
เอาอีกแล้วนนท์
ทำไมพี่บาสเขาพูดอย่างนั้นน่ะ
เอาอีกแล้วนนท์
ไม่คือผมก็ยืนอยู่เฉยๆนะครับบาส
ได้เลยนะครับ
พี่บาสเขานี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ
เออคนนี้ผ่านไหมเนี่ย
เราดีนิสัยดีคนเนี้ย
เป็นยังไงบ้าง ไหนพูดสรรพทุนสิ
เอาพระคุณเหรอคนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ก็คนนี้ก็ เออก็ช่วยงานแก๊งบ่อยนิสัยดีมาตลอดไม่เคยขาด รวยด้วย นี่แหละสรรพคุณของมันอะ
เก่งไหมคะ
ใช่แล้วไม่ใช่ละครับ
เก่งไหม
ไม่เก่งครับไม่เก่งตัวหม่ง
เอาเล่นอาวุธอะไรคะถนัดอาวุธอะไร
ไม้ครับ
ไม้
ถนัดหม่งถนัดหม่ง
เหรอ ถนัดมง
ใช่ถนัดหม่ง
อืม
วิ่งไปหม่งให้เพื่อนอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นคนเสียสละ
แปลว่าชุบเก่งใช่ไหมคะ
ก็ชุบได้อยู่ครับ ใช่ชอบแบบเสียสละครับเป็นคนเสียสละหม่งให้เพื่อนอย่างเงี้ยแล้วให้เพื่อนเทรด
อ๋อ โอเคค่ะ
พี่เคนอยู่ปะ
พี่ชื่ออะไรแล้วนะ
เอ้าจำชื่อพี่ไม่ได้เหรอ
หนูชื่อลืมค่ะ หนูเป็นสมอนปลาทอง
ชื่อนนท์ครับ
พี่นนท์โอเคค่ะ
ก็จะไป
หนูจะจำไว้พี่นนท์พี่นนท์
ครับหนูมิเกล
โอเคนะ
โอเคครับ
ปกติพี่อยู่กับใครเหรอคะ
อยู่กับใครหมายถึง
แบบเพื่อนสนิทอ่ะ
แป๊บหนึ่ง
อ๋อก็เนี่ยครับบัสโจอะไรพวกเนี้ยครับ
บอพี่อายุเท่าไหร่คะ
รอบนรถแล้ว
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่
ใช่
โอเคได้อยู่
หืม แล้วหนูเท่าไหร่ครับ
หนูสิบห้า
อุ้ยแล้วพี่จะไม่ติดคุกเหรอ
ไม่ติดค่ะ เพราะว่าหนูยินยอม
ไม่ได้ถึงยินยอมก็ติดครับ
ไม่ติด
ไม่ แน่ใจนะครับว่าไม่ติดคุก
ไม่ติดค่ะ หนูไม่ยอมให้พี่ติดคุกหรอก
แล้วหนูติดไหม
ถ้าพี่ติดหนูก็จะติดกับพี่
ไม่ติดพี่อะครับ
กินแล้วมึงก็ไปติดคุก
อะไรนะ
ไม่ไม่มีอะไรครับ
เมื่อกี้พูดอะไรไม่ได้ยิน เสียงวอมันดังมาก
อืม บอกว่าหนูติดพี่ไหม
ใครตายอ่ะ อ๋อไอ้นี่มัน
ตอนนี้ก็ยังไม่ติดค่ะ แต่ว่า ต่อไปไม่รู้ อยู่ที่พี่เลยค่ะ
คือผม introvert นะ
ใช่เหรอคะ
ใช่
introvert หนูก็ introvert ค่ะ หรือเปล่า เหมือนกันเลยค่ะ introvert
คือเหมือนกันอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เหมือนกันต้องต้องอยู่ด้วยกันได้ พี่ชื่อนนท์จริงหรือเปล่า
จริง
โดโดกปะเนี่ย ไหนเอาหมักมาดู
ไม่ ในบัตรไม่ได้ชื่อนนท์
อ้าว โดโดกแล้ว
ไม่ชื่อนนท์นี่คือชื่อ โอ ซี พวกมันเรียกพี่กันแบบนี้
แล้วพี่ชื่ออะไร
ชื่อนนท์
ไหนเอามาดู
ไม่ในบัตรไม่ได้ชื่อนนท์
พี่เขาชื่ออะไรพี่บัก
ชื่อเต้าหู้
ฮะ
เต้าหู้
ใช่
ไหนเอามาดู
อ๋อจริง
ดูโด่งแล้วเนี่ย
พี่ไม่พกบัตรลืมเอาบัตรมา
เอามาเลย ไม่ค่อยน่าไว้ใจนะ
เอาจริงบัตรก็บอกว่าชื่อเต้าหู้
นนท์ให้เขาดูสินนท์ ทำไมดื้ออย่างนี้อ่ะ
ก็ได้ก็ได้
ดู สิ
ขายได้ห้าสิบล้านนะมึงลองขาย
เรื่องแสงป้าตอนกลางคืนอ่ะ
ขึ้นไหมครับ
ชื่อเล็กสัก
พี่เป็นผู้หญิงเหรอ
พี่ติ๊กผิดน่ะ
อะไรพี่ผมร้องเพลง
ทำไมไปเปลี่ยนอ่ะ
ได้นะครับ
ก็เหมือนที่เรา
พี่ไม่ไปเปลี่ยนนะคะ
ที่ใน
เปลี่ยนได้เหรอ
อันเนี้ย
น่าจะได้นะ
ไม่รู้อ่ะ
ขอแล้วมันเรื่องแสง
ไม่เป็นไรครับแค่นี้เอง
พี่ชื่ออะไรโต
ได้หนึ่งแต้ม
โตฟู
เต้าหู้
ขาดผิดไปเลย
ใช่เหรอโตฟูเนี่ย
มันอ่านได้อ่านเต้าหู้ได้ครับ
โตฟู
โตฟูก็ได้
โตฟู
ไม่คือเขาเรียกเขาเรียก
สง
สัง
ไพสัน
สังคมภัยสังคม
ไพสังคม
ไม่แต่เขาเรียกพี่กันนนท์ไงครับ
มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะพี่จูดี้
มันไม่มีใครเรียกพี่
เดี๋ยว
เต้าหู้แล้ว
เดี๋ยวเอาเข้ามาให้
แต่พี่ชื่อเต้าหู้
เรียกนนท์เลยครับ
ให้เรียกนนท์เหรอ
ใช่ครับเรียกนนท์ไปเลยครับเขาเรียกพี่กันนนท์ทุกคนหรอกเรียกนนท์เรียกนนท์เขาจำง่ายกว่าครับ
โอเคค่ะ พี่นามสกุลอะไรนะภัยสังคมเหรอ
ใช่ครับ
น่ากลัวจัง เป็นภัยเหรอคะ
เป็น introvert
introvert หนูก็ introvert หนูเป็นคนไม่ค่อยคุยกับใครค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วทำไมหนูถึงมาคุยกับพี่ล่ะครับเนี่ย
ไม่รู้
อ๋อคือ introvert มันดึงดูดกันใช่ไหม
น่าจะใช่ค่ะ อาจจะใช่แบบนั้นมั้ง ดีนะพี่แค่ภัยสังคมหนูเป็นทั้งภัยพิบัติอ่ะ
หืมภัยพิบัติเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ลุงบอกว่าหนูเป็นภัยพิบัติ
สรุปเราตีกี่
พี่ก็พวกพี่ก็แบบภัยพิบัติอยู่
ว่าครับ
ก็แบบงานบุญอะไรเงี้ยเป็นภัยพิบัติอยู่ครับ
อืมวันนี้ไปทำอะไรบ้างคะ
อันนี้เหรอ ไปเล่นธนาคารเล่นร้านมาครับ
ธนาคารล้าง
พี่บัตยังไงเนี่ยครับพี่บัต
ใช่ครับ แล้วหนู
สานต่อเอง
มีตีไม่ใช่เหรอ
มาส่งของไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
แต่ผมสานต่อเพศสัมพันธ์เอง
อะไรนะพี่
วันนี้หนูมีตีไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะหนูมีตีหนูก็เลยมาเอากำลังใจนี่ไงตอนแรกไม่มีกำลังใจตรงนี้มีนะ
ตีกี่โมง ครับเนี่ย
แต่มีไฟเดียวเองอะ
พี่ฮัน
ตีตอนสามทุ่มครึ่งค่ะ เอ้ามันสามทุ่มครึ่งแล้ว
เอ้ามันสาม
นี่นา
สามทุ่มยี่สิบเก้าแล้วนะครับ
เพื่อนเราตีกี่โมงน่ะ
เกลมาเอา skin จะเอาไหมถ้าไม่เอาฉันจะเอาของแก
เพื่อนบอกว่าอีกหนึ่งนาทีค่ะ นี่ไงน้องดาวอยู่ฝั่งตรงข้าม
อยากอยู่กับผู้ชายแกก็ไปเลยแกไม่ต้องเอา skin
เดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ เพื่อนเรียกแล้วค่ะ
ได้ครับไว้เจอกันนะครับ
ไปขอกำลังใจอีกรอบได้ไหม
สรุปเราตี
สู้ๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอชนะนะครับ
เดี๋ยวมาเอากำลังใจใหม่
ไอมอนเบิกรถ
ว่าเราจะตี
เร็ว
สามทุ่มครึ่ง
ไอเดอร์
อะไร
คน